สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ 2 กุมภา เอ้ยไม่ใช่ 2 มีนา 68 นะครับ เช้านี้พามาดูเต่า ซูคาต้านะครับวันนี้ให้กิน มะละกอสุกนะครับ กับกล้วยนะครับ แต่ ดูเหมือนจะชอบมะละกอมากกว่า มะละกอฮอลแลนด์ กับกล้วยสับ บดละเอียด ส่วนใหญ่จะ เน้นมะละกอมากไอตัวนี้มาลองกินกล้วยแล้ว กล้วยก็กินนะครับ แต่อาหารของเขากำลังแช่น้ำอยู่ เป็นอาหารเม็ดนะครับ อยากให้กินผลไม้ไปก่อน นี่ตัวนี้สวาปามเลยครับ หยับหยับหยับ นี่ได้กินอาหารแล้ว ไอ้นั้นเล่นเปลือกมะละกอ ไม่คว่ำกันนะอ๋อ ตัวนี้เดินหนีแล้ว เมื่อวานเพิ่งจับแช่น้ำไปนะครับ ประมาณ 4 วันครั้งแช่น้ำถ้ามีเวลาก็วันเว้นวัน ตัวนี้ก็ประมาณ 5 นิ้ว นะครับ2ตัวนะครับ ตัวนี้ก็3 นิ้วกว่าแล้ว ตัวนี้ก็ประมาณ ไม่เต็ม3 นิ้วดี ส่วนใหญ่จะชอบกินมะละกอมากกว่านะครับ กล้วยไม่ค่อยกินเท่าไหร่ มันเละหรือเปล่า ก็ไม่ได้ให้ทุกวันนะครับพวกนี้ แต่ที่ให้ทุกวันคือจะเป็น หญ้าสด ใบหญ้าสดแล้วก็อาหารเม็ด เดี๋ยวขออนุญาต พักกล้องแป๊บ ตอนนี้ก็เทอาหารเม็ดให้เขาแล้วนะครับ รวมเลยครับบุฟเฟ่ มะละกอกล้วยอาหารเม็ด จัดไป ขอนั่งก่อน ดูเต่ากินอาหารก่อนครับ เอาเปลือก ไป กล้วยไม่ค่อยกินเท่าไหร่ เดินสำรวจแล้วครับเดินสำรวจแล้ว กล้วย มะละกอติดตาแล้ว ปกติจะเอาไว้ที่บ้าน แต่ช่วงนี้อากาศมันเริ่มร้อนแล้วนะครับก็เลยเอามาไว้ ที่ห้องได้นะครับ ที่ห้องจะมีหน้าต่าง แดดส่องถึงครับ ก็บุฟเฟ่ไปเลยนะครับ ตอนเอามานี่เจ้าตัวนี้ไม่ถึง2นิ้วนะครับ เจ้าตัวนี้ประมาณ2นิ้วครึ่งนะครับ ตอนนี้ก็3นิ้วกว่าแล้วนะครับ ไอตัวนี้จากไม่ถึง2นิ้วก็ เกือบ3นิ้วแล้วนะครับ ส่วนตัวนี้เอามาตอน4นิ้วครึ่ง2ตัวนะครับตอนนี้ก็5นิ้ว5นิ้วบวกแล้ว ก็ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวจะมาอัปเดต เรื่อยๆนะครับสำหรับเจ้าเต่าซูคาต้า2ตัวเป็นการเลี้ยงครั้งแรก ในชีวิตนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ